เย้ ทุกคน ทิปมาได้แล้วนะคะ ขอบคุณไลค์ที่หนึ่ง <chuckles> ทิปขึ้นไม่ได้ ไม่ใช่ทิป ไม่ได้ทิปไม่มาพี่เด พี่เนน้องขึ้นเวทีไม่ได้ ครั้งที่เจ็ดนะเนี่ย ทิปขึ้นมาแล้วเขาก็บอกว่าไม่มีภาพไม่มีเสียง ครั้งเมื่อกี้ทิปจะถอดใจแล้วนะคะ ขอบคุณพี่เนคอมเมนต์ที่หนึ่งของทิป <chuckles> ทิปอะ ปกติทิปจะมา สิบเอ็ดโมงหน่อยๆใช่ไหมคะ พี่เนตอนเนี้ย สิบโมงสี่สิบห้า ทิปถึงได้มาทำหน้าแพ้แว่อยู่หน้าจออะ โอ้ยหนอ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคอมเมนต์ที่หนึ่ง ทิปมาไม่ได้นะพี่เนไม่รู้เป็นอะไร ทิปทำไมถึงมีปัญหาการขึ้นไลฟ์มากๆนะ ทิปนี่ติดท็อปเลยนะของโซนแบบเอเชีย <chuckles> ถอดใจอย่าถอดเสื้อ <chuckles> ทิปถอดใจแล้วที่บอกว่าโอ๊ยบ่เว้าแล้วมื้อนี้โมโหแล้วเครียดแล้วพี่นี่ เครียดให้พี่ยูแล้วขึ้นไม่ได้สักที <chuckles> พี่เสือเย็น สวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่เสน่ห์ขอบคุณพี่เสือเย็นนะคะ นายเจ้าของพี่เสือเย็น พี่เสน่ห์พี่เสือเย็นทักทาย อีหลีที่แบบพยายามมากเลยนะ ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงสิบนาทีหน่อยๆอะ ยายแว้งขอบคุณหลายๆอ้าย เครียด <chuckles> ใช่ แล้วแบบตอนแรกผมเรียบมากเลยนะ พี่นี่น้องแบบว่าเป่าผมมาเรียบ มันไม่ได้ฟูอย่างนี้ แล้วทีนี้พอน้องขึ้นไม่ได้น้องก็เกาเกาเกา <chuckles> เสือเย็นทักทายกันนะคะยายแหวงอูดดี้โอ้ยอูดดี้มาซอยชีวิตพี่ทิพย์พอดี พี่ทิพย์ขึ้นเวทีบ่ได้น้อง สวัสดีพี่เสือเย็นจากน้องอูดดี้ทักทายกันค่ะ <laughs> ยายแหวงพี่เสน่ห์จากน้องอูดดี้บ่เล่นนำแล้วคิดฮอดก็คิดฮอดเก็บใส่กระเป๋าไว้เนาะบ่ต้องมานั่งหน้าจอ นายเจ้าของพ่อเกิดขอบคุณหลายๆจ้า <chuckles> อ๋อเขาคงเยอะเลยก็เยอะ เวลาเอาหวีหวีนี่ เอากระดาษขาวมารองนี่พี่นี่ เต็มเลยเต็มกระดาษเลย เด็ดโป๊ะเด็ดโป๊ะเลย <chuckles> วูดดี้จากพี่เนบุญเกิดครับ จากพี่ใหญ่แหวง เด็ดโป๊ะเด็ดโป๊ะเลย บุญเกิดจากยายแหวงค่ะ โอ้ยเนาะ <chuckles> นึกว่าจะไม่ได้คุยกันแล้ว มุมนี้คือเลือกแล้วนะ น้องตะเวนไปรอบบ้านแล้ว ตะลิงปิงก็แล้ว เปก็แล้ว ม้าหินอ่อนก็แล้ว ไม่รู้ว่ามุมไหน น้องน้องน้องหลิว น้องหลิวขอบคุณค่ะ สุดท้ายก็มาได้มุมแหมะอยู่นี่ถึงขึ้นได้เนาะ พอเกิดน้องสั่งแล้วล่ะ น้องตั้งใจสิมานั่งไลฟ์แหม น้องตุ๊กตา ขอบคุณหลายๆน้อง <laughs> เขาเรียกว่ายังไม่ตกเนาะ เพราะว่าขึ้นไม่ได้ แค่เขาไม่ให้เล่นด้วย สวัสดีทุกคน พี่ทิพย์จากน้องตุ๊ก ต้นริ้วต้นริ้ว นายเจ้าของ พี่เสน่ห์จมมากกับจมซ้ำนั่นแหละทุกคน ต้องเห็นภาพที่ทิพย์แบบพยายามเนาะ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกท่านจากพี่เป็นต่อค่ะ พี่ต้นหลิวจากน้องวูดดี้ ต้นหลิว จากตุ๊กตา ตุ๊กตาจากพี่อู๊ด หัวฟูหัวฟูไปรอบบ้านทุกคนเอ้ย เหมือนแบบว่า ถึงเวลาจะได้เล่นแล้ว แต่ว่าเพื่อนไม่ให้เล่นด้วย ไม่รู้เพื่อนหนีไปเล่นตรงไหนนะ ตามหาเพื่อนไม่เจอ พี่เป็นต่อ พี่เป็นต่อจากน้องวูดดี้ จากน้องต้นหลิว พี่เสน่ห์จากน้องตุ๊กตาค่ะ <laughs> คุณจะแลม <coughs> คุณจะแลม คุณอุบล คนงาม พี่อุบลเหรอคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีนะคะ ต้นหลิวจ้า จากพี่อุบล น้องขอ น้องเอาจอนี้ดูก่อน ตัวช่วย ตัวช่วย <laughs> สาววิไล อ๋อ คุณวิไลเหรอ คุณวิไลเหรอคะ ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า ต้นหลิว พี่เป็นต้อ ทักทายดอกน้องตุ๊กตา ขอบคุณทุกดวงตาบนหลังคานะคะ ชะแลมมาแล้ว แต่ว่ามาช้าที่ตั้ง ตั้งหลักตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงสิบกว่านาทีนะทุกคน แล้วก็นี่แหละ <laughs> พี่นุ้ย ขอบคุณหัวใจขอดค่ะ สวัสดีนะคะ พี่เป็นต่อ สวัสดีเนี่ย สวัสดีค่ะ พี่เสน่ห์ไปทุกที่ <laughs> แซวแซวแซวกัน พี่เสน่ห์คือขวัญใจของประชาชนนะ ต้องเจอเขาพี่เสน่ห์อะ ใช่ไหมคะพี่เสน่ห์ พี่นุ้ยจากน้องต้นหลิว พี่อู๊ดจากน้องต้นหลิว พี่เป็นต่อก็เป็นขวัญใจประชาชน ต้องเจอลุงวุฒิพี่เป็นต่อ ลุงวุฒิ ลุงวุฒิบอกว่าน้องเล่นมาเก้าปีแล้ว ตอนน้องนั่งไลฟ์ใหม่ๆ ลุงวุฒิ ลุงวุฒิบอกว่าน้องต้องไลฟ์แปดปีถึงจะผ่าน <laughs> พอเกิดขอบคุณค่ะ ต้นหลิวครับ จากยายแหวง วิไลคนงาม จากพี่เสน่ห์ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ คุณตุ๊กตาจ้า จากคุณวิไลค่ะ พี่ใหญ่แหวง คุณอูดี้ <laughs> พี่วุฒิ อ๋อ ลุงวุฒิ ลุงวุฒิ ต้องเรียกลุงวุฒิ พี่วุฒิไม่ได้ เดี๋ยวโดนดุ ลุงวุฒิ ลุงวุฒิบอกว่า ชะแลมเธอไลฟ์แปดปีไปเลย ก็พอสมควรค่ะ เกือบ เกือบแปดปี ดีนะคะ พี่บุญเกิดค่ะ จากคุณวิไลค่ะ พี่วิไล จากน้องตุ๊กตา ขอบคุณโยโย่มานะคะ ขอบคุณทุกดวงตานะคะทุกคน ใครผ่านไปผ่านมา ฝาก ฝากบ้านชะแลมช่ำช้อยด้วยนะคะ นางจะพูดไปเรื่อย บางทีนางพูดไปนางก็งงไปเนาะ ปล่อยนางไป นางไม่เหนื่อยก็ปล่อยนางพูดไปใช่ไหม พี่บุญเกิดสวัสดีค่ะจากน้องต้นหลิวใหญ่แว้งจากตุ๊กตาค่ะ ขอบคุณน้องหลิวน้องตุ๊กน้องอุดดี้คุณวิไลนะคะ พี่เนพี่เป็นต่อ พี่เสือเย็นที่แวะเข้ามาทักทายใหญ่แหวงด้วยพ่อเกิดด้วย ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนหลายๆ จะชวนกินตะลิงปิงวันนี้ก็ไม่ได้ เพราะว่าตอนแรกตั้งมุมตั้งมุมกล้องไปต้นตะลิงปิงแล้วมันขึ้นไม่ได้ทิพย์ก็เลยคิดว่าสงสัยเป็นเพราะทำเลไม่ดีโงเ่เฮงไม่เปิด <laughs> ทิพย์ก็เลยหมุนกล้องรอบ ไปตรงไหนก็แล้วทุกคน จริงๆวันนี้จะได้นั่งเปด้วยซ้ำ แต่ว่ามันขึ้นไม่ได้ ทิพย์ก็เลยคิดว่าถ้าขึ้นไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนมุม ขึ้นไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนมุม สุดท้ายก็มาอยู่มุมนี้ <laughs> มุมข้างบ้านจ้ะ แต่ว่าเห็นใบต้นตะลิงปิงอยู่เด้ยายแหวงขอบคุณหลายๆอายสวัสดีนะคะ คุณยายแหวงจากคุณวิไลค่ะ พี่ภากรขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ภากรน้องก็เลยคิดว่ามุมนี้น่าจะได้ก็เอาอันนี้เลยเนาะ เลิฟสิบห้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อเกิด ขอบคุณพี่ภากร ว่าแล้วต้องอ่านคุณชแลมเฮียตงคุณอิดดี้คุณเสียเย็น อ๋อ อันนี้เป็นต้องเป็นคุณกาซ่าแน่ๆเลยมีถ้วยกาแฟขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณกาซ่าค่ะ ตุ๊กตาในหัวคุณวิไลโอเค ขอบคุณนะคะ ว่าแล้วต้องอ่านอ่านแน่ๆยาวยาวมากต้องตั้งใจอ่าน <laughs> ขอบคุณคุณกาซ่านะคะคุณวิไลพี่ภากรขอบคุณหลายๆจ้าอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายกับอูดดี้เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอ้ายพี่ทิพย์ใส่เสื้อก่อน พี่ทิพย์ใส่เสื้อน้องก่อน สวัสดีค่ะป้าจุ๊กสวัสดีค่ะเลิฟสิบแปดแม่จ๋าขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่แวะเข้ามาทักทายเด้อขอบคุณหลายๆจ้าลูกชั้นแรมจากแม่จ๋าป้าจุ๊กว่าแล้วต้องอ่านเสิร์ฟกาแฟจอดนะคะ ขอบคุณค่ะป้าจุกเลิฟสิบหกจากแม่จ๋าสวัสดีค่ะยายจ๋าจากคุณอุดดี้ยายจ๋าจากคุณกาซ่านะคะ ว่าแล้วต้องอ่านทักทายจากน้องตุ๊กตา พี่ดวง <laughs> พี่ดวงน้องขึ้นหัวตะไดน้องตั้งท่าตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเด้สิบเอ็ดโมงหน่อยๆเนาะน้องขึ้นบ่ได้จ้ะน้องมีปัญหามากเลยตอนเนี้ย <laughs> สวัสดีค่ะป้าจุ๊กยายจ๋าสวัสดีค่ะทุกคน เมื่อกี้ทิปได้ทิปได้เมลจากบ้านพี่ยูอ่ะเขาบอกว่ามันมีมันมีช็อตหนึ่งของทิปเอ่อเสียงต้องเสียงปิดอะเข้าไปเข้าไปแก้ไขตรงไหนคะ เราเข้าไปลบไหมหรือว่าต้องอะไร <laughs> เราเข้าไปลบไหมคะ อันนี้คุยกันในนี้ได้ไหมคุณกาซ่ากาซ่าจอดไว้นะคะ ทิปถามใครได้ ใครใครได้ยินคำถามทิปช่วยช่วยตอบบอกทิปหน่อยนะคะ ต้องเข้าไปยังไงอะต้องเข้าไปลบไปแก้ไขไงคะ เราลบคลิปเราทิ้งไหมหรือว่ายังไง เขาบอกว่ามันมีเสียงหนึ่งที่เจ้าของเขาปิดเสียงไม่ให้ใช้ คลิปเราก็เลยจะไม่มีเสียงอย่างนั้นนะคะ เราต้องไปลบตรงไหนมันบอกกันในนี้ได้ไหม จอดก่อนนะ พี่ดวงขอบคุณค่ะป้าจูขอบคุณนะคะ คุณกาซ่าจากคุณวิไลค่ะ ต้นหลิวจากพี่ดวงว่าแล้วต้องอ่านสวัสดีค่ะจากแม่จ๋าใครได้ยินคำถามทิปเมื่อกี้บอกทิปหน่อยนะคะ เราต้องเข้าไปลบไหมหรือว่ายังไง หรือว่าเขาไม่ให้พูดในนี้ เขาให้ไปหาเอาที่ไหนอะทุกคน น้องชะแลมพี่บรรณาขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องตุ๊กตา ขอบคุณพี่บรรณาใครได้ยินคำถามทิปเมื่อกี้บอกทิปด้วยนะ พี่บรรณา love ยี่สิบเอ็ดขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ที่บ่ได้ไปหนาไลบ้านพี่บรรณาโดนแล้วจ้ะว่าเราต้องอ่าน คุณกาซ่าต้องได้ยินทิปถามแน่ๆเลยอะคุณกาซ่าต้องทำยังไงเหรอคะ น้องอุดดี้จากแม่จ๋าเนาะลูกตุ๊กตาจากพี่บรรณาค่ะ เราต้องเข้าไปลบเหรอคะ หรือว่าแก้ไขยังไงอะ เข้าไปดูตรงไหนเอาดีกว่าว่ามันคือคลิปไหนเนาะ หัวใจกอดจากน้องริวค่ะ เข้าไปดูตรงไหนอะ <laughs> ทุกคนดูขอความช่วยเหลือหน้าตาขอความช่วยเหลือนิดนึงอะน้องต้นหลิวจากพี่บรรณาค่ะ เอ่อ คุณวิไลแอบมอง พี่พี่พี่อานนท์ขอบคุณหลายๆไอขอบคุณน้องชันแลม เอ่อสวัสดีพี่อานนท์พี่อานนท์ค่ะ บ้านนาฟ้าใสบ้านนา เอ่อสวัสดีค่ะ คุณอาลิมาฮะอาลิมาชา อาลิมาอาลิมาชา Good morning สวัสดีนะคะอาลิมาชา Welcome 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 to Thailand <laughs> พี่อานนท์จากน้องตุ๊กตาค่ะ สวัสดีใหญ่แหวง สวัสดีตุ๊กตาครับจากพี่อานนท์ที่ดูหน้าจอนี้ก่อนนะคะ สวัสดีตอนบ่ายค่ะ คุณเฮเฮเมอร์เคนสติก <laughs> Good afternoon ค่ะ Good afternoon nice to see you นะคะ Nice to see you Thank you for your comment นะคะ เสียงอ่อยมากยายจ๋าจากพี่บรรณาค่ะ แม่จ๋าจากพี่นนท์ยายแหวงสวัสดีครับ จากพี่นนท์สวัสดีจ้าลูกอานนท์จากแม่จ๋าค่ะ จอนี้ก็เปิดไม่ได้อีกแล้วทุกคนอุปสรรคทิพย์เยอะจัง ปิดปิดแล้วเปิดใหม่ คุณกิตคุณกิตติจากุล กิตติจารุกุล สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาทักทายนะคะ ทักทาย ทักทาย สวัสดียายจ๋า น้องวิไลจากพี่นนท์ค่ะ สวัสดีพี่อานนท์จากพี่ดวงป้าจุกแอบมองขอบคุณนะคะป้าจุกขอบคุณค่ะ โอ้ยหนอ จอที่จะดูได้ก็เปิดไม่ได้ เอายังไงดี จะได้เล่นไหมวันนี้ทุกคน อยู่สภาพนี้จนถึงครึ่งชั่วโมงเลยไหมเรา สวัสดีใหญ่แหวง คุณดวงครับ จากพี่นนท์ พี่นก ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีน้องชะแลม ขอบคุณพี่นกค่ะ ขอบคุณทุกการทักทายเด้อพี่น้อง ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับ ชะแลม หา หามุมหาหม่องนั่งโจนว่า เออ เออ <chuckles> โอเคค่ะ คุณสปริงคลิป ป้าจุ๊กสวัสดีครับ สวัสดีจากพี่อานนท์ค่ะ สวัสดีพี่นกจากน้องวูดดี้ คุณดวงจากพี่นกค่ะ สวัสดีค่ะ มาให้กำลังใจน้องน่ารักมากค่ะ ขอบคุณพี่กิตินะคะ ขอบคุณที่แวะมาทักทายแล้วก็ส่งกำลังใจ โอ้ย น้อง น้องจะมานั่งคุยเล่นเวลาประมาณนี้นะคะ ฝาก ฝากกดให้ส่งกำลังใจให้ทิพย์ด้วย <chuckles> ฮักน้องคนเดียว สวัสดีจ้าอาย สวัสดีครับคนสวย สวัสดีฮักน้องคนเดียวเด้อ คุณวูดดี้ สวัสดีค่ะ จากพี่นก วูดดี้ mini heart มา ส่งกำลังใจให้พี่ทิพย์อย่างล้นหลาม ขอบคุณหลายๆน้อง พี่นกเสิร์ฟกาแฟว่าแล้วต้องอ่านจากคุณกาซ่าค่ะ เอิบ ถ้าเข้าจอนี้ไม่ได้ทิพย์ก็จะไม่สามารถใช้ตัวช่วยทิพย์ได้นะคะ พี่นกสวัสดีฮักน้องคนเดียวจากพี่บ้านนาค่ะ สวัสดีฮักน้องคนเดียวครับ จากพี่นก อ๋อ พี่ พี่อานนท์ คุณสปริง สวัสดีค่ะ จากพี่สมใจมาแล้ว <laughs> มานี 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 ว่าแม่นบ่มา มา ขึ้นบ่ได้ ย่างอ้อมบ้านอยู่ ว่าย่างอ้อมบ้านแบบสุดๆอะ หาหม่องขึ้น เขา เขาทำยังไงกับอันนั้นน่ะ คลิปช็อตอะ มานี ที่มีเมลแจ้งว่าเสียงโดนปิดอะ เขาให้ทำยังไงล่ะคะ ไปตามหาตรงไหนอะ เราต้องลบหรือว่าเราต้องทำยังไง สวัสดีน้องอูจากน้องมานีค่ะ สวัสดีแม่นา ถ้าได้ยิน ถ้าได้ยินตอบทิปหน่อยนะคะ ตอบในนี้ได้ไหมหรือว่าไม่ได้ ที่ไม่รู้ถามใครอะ <chuckles> ถามในนี้เลยได้ไหม สวัสดีน้องมานีครับ จากพี่นนท์ทุกคนทำยังไง มีใคร มีใครเจอแบบนี้ไหมคะ ที่เพิ่งเจอไง ที่เพิ่งเจอ มันจะขึ้นลำโพงแดง เข้าไปดูหลังบ้านเหรอคะ แล้วเราลบเลยใช่ไหม น้องต้นริ้วจากพี่นกค่ะ เมื่อกี้พี่ พี่เลื่อนหานิดนึงแล้ว แต่พี่หาไม่เจออะ อ๋อ ถ้าขึ้นก็คือลบ สวัสดีค่ะ พี่ พี่นุช ขอบคุณพี่นุชเจ้าของพระอาทิตย์และเจ้าของแคนก้านะคะ แคนการู ขอบคุณพี่นุชที่แวะมาทักทายน้อง ตอนนี้บ้านพี่นุชต้องบ่ายโมงกว่า น้องฟังพี่นุชคุยกับเพื่อนอยู่ บอกว่าเมื่อวานวันก่อนน่ะ ห้าสิบ องศา เข้าไปเช็คคลิปเราค่ะ หรืออาจ หรืออาจไม่มีเสียง เขาบอกว่าเขาปิดเสียง เขาปิดเสียงเพราะว่าเจ้าของเสียงปิดไม่ให้ใช้เสียง เราต้องทำยังไง พี่ พี่อ่านในเมลเมื่อกี้นะ สวัสดีบ้านนาจากพี่นุชค่ะ น้องแชล่มพี่วรลักษณ์ขอบคุณค่ะ ต้องเข้าไปไล่ดูใช่ไหมน้อง สวัสดีค่ะตุ๊กตา น้องลิน จากพี่นกค่ะ ทักทายทุกคนนะคะ น้องต้นหลิว เพราะว่าพี่ทิพย์เพิ่งเคยเห็น แล้วก็ไม่รู้ว่าทำยังไง ทิพย์ก็เลยต้องถามทุกคนนะคะ เพราะว่า ถ้าออกจากหน้าไลฟ์แล้วที่ไปถามใครเนาะ ถามก่อน ถ้าตอบได้บอกในเด้อจ้า คุณอ้ำ ขอบคุณคุณอ้ำค่ะ สวัสดี ซิน เอ่อ ใครนะ ทิพย์อ่านข้ามใครคะ <laughs> ทุก ทุกคนทักทายกันบ้านนา สวัสดีค่ะ จากพี่วรลักษณ์ คุณต้นหลิว จากคุณอ้ำค่ะ สวัสดีทักทาย ขอบคุณทุกดวงตาที่อยู่บนหลังคาด้วยนะคะ นี่แหละคือความ ความ ความไม่รู้ของทิพย์ ทิพย์เข้าไปดูแล้วทิพย์ไม่เห็นสิ่งผิดปกติไง ทิพย์หาไม่เจอ เป้ สวัสดีน้องเป้ค่ะ ขอบคุณน้องเป้ที่แวะมาทักทายพี่ทิพย์ ขอบคุณพี่กวีศิลป์ อ้าย สวัสดีนะคะ พี่อ้ำจ๋า จากคุณวิไลค่ะ คุณอ้ำจากพี่ดวง ตุ๊กตาจากพี่วรลักษณ์ค่ะ ต้นหลิว ของหนูมันขึ้นลำโพงแดงเลย ช่องนี้มีแต่ช่องรองมันขึ้นว่าถูกปิดเสียงเข้าไปเช็คเอาจ้า อ๋อ เนี่ยแหละ เขา เขาส่งเมลมาพี่ต้องไปหาเนาะ แล้วเราก็ลบเลยใช่ไหมคะ เราก็ลบเลยใช่ไหม ลูกสาวจ๋า <laughs> แม่บุญ ขอบคุณแม่บุญค่ะ ขอบคุณแม่บุญนะคะ สวัสดีจ้าทุกท่าน ขอทักทายรวมจากแม่บุญ สู้ๆน้อง อายายบุญ ค่ะพี่นนท์ น้อง น้องคิดว่ามันแก้ไขได้แต่น้องหาไม่เจอว่าจะแก้ตรงไหน มันต้องไปไล่ดูละเอียดใช่ไหม ฟอฟาง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณฟอฟางค่ะ พี่เปียนุชทักทายยายบุญ พี่กวีศิลป์บอกว่า เอ่อ ตุ๊กตา น้องวรลักษณ์จากแม่บุญ ลบจ้า หนูลบโอเค เดี๋ยวพี่ไปหาลบก่อน ใช้เวลานิดนึงเนาะ ต้องไปหา ต้องไปหา สวัสดีครับ ยายทิพย์คนสวย <laughs> เป้สบายดีไหมน้อง น้องเป๋ เป๋ เอาชื่อใหม่ไหม น้องเป๋สบายดีค่ะ ทำเป็นส่วนตัวน้อง อ๋อ ไม่ต้องลบเหรอคะ ทำเป็นส่วนตัว บางคนลบ บางคนทำเป็นส่วนตัว เดี๋ยวน้องต้อง อันดับแรกน้องต้องไปหาลำโพงแดง หรือว่าอันที่มันปิดเสียงก่อน น้องต้องไปหาให้เจอก่อนใช่ไหม อันดับแรกเลยเนาะ สามสิบห้า จากน้องฟาง ขอบคุณค่ะ ยายบุญ จากพี่วรลักษณ์ สวัสดีค่ะมานี สวัสดีหนูฟอฟาง คุณเปียนุช จากคุณอ้ำค่ะ คุณดวง จากคุณอ้ำ สวัสดีวรลักษณ์ จากคุณดวง น้องมานี จากพี่ พี่กวีศิลป์ คุณอ้ำขอบคุณค่ะ อาวาตะ สวัสดีค่ะ วาทะต้องเป็นชื่อใครสักคน อ่านจากแฮนเดิลใช่ไหมคะพี่นุช เอ่อ คุณยายจ๋าเนียน จากคุณพี่วรลักษณ์ทำเป็นส่วนตัว โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องจะต้องไปไล่หาก่อน อันดับแรกเพราะว่าน้องเพิ่ง น้องเพิ่งเห็นเมลมันเด้งตอนที่น้องจะขึ้นไลฟ์เนี่ย ซึ่งน้องกว่าจะขึ้นไลฟ์ได้ น้องก็เลยพักไว้ก่อน พอน้องขึ้นไลฟ์ได้แล้วน้อง น้อง น้องลงแล้วน้องจะไปคุณอ้ำจากน้องมานีค่ะ เดี๋ยวน้องไปหาดู จะเจอไหมเนาะ เดี๋ยวมาส่งข่าวนะทุกคน อะไรที่มันเล็กๆน้อยๆนี่ทิพย์ตื่นเต้นไปหมดนะ ทิพย์เป็นคนเวอร์ เป็นคนเวอร์ over acting นะทุกคน น้องน้องย่านนั่งย่านนั่งแบบ หาบ่ถูกสลุกสลนน่ะ <laughs> เข้าใจคำว่าสลุกสลนไหมสะเปอะสะเปอแบบว่าตื่นเต้น ตื่นเต้นไม่เข้าเรื่อง เออ ใช่ๆ ของพี่ถูกเหลืองปิดเป็นส่วนตัวแล้วประมาณ สาม วันก็กลับมาเขียว อ๋อ โอเคค่ะ หนูฟอฟาง ถูกเหลือง ถูกเหลืองตรงไหนคะ ถูกเหลืองนี่คืออะไรอะ <laughs> คุณอานนท์ สวัสดีค่ะ บุญพา อ๋อ แม่บุญ ทักทายจากพี่นุชค่ะ เอ่อ น้องวรลักษณ์ พี่นุชเขาจะขึ้นไลฟ์ประมาณ เก้า นาที สิบ นาทีนะทุกคน ถ้าไปทันก็ทัน ถ้าไปไม่ทันก็คือนั่นแหละ ได้ยินแต่เสียงคุยกับเพื่อนเมื่อวานน่ะ น้อง น้อง น้องฟังอยู่ สวัสดีค่ะ ยายจ๋า จากพี่นุชค่ะ คุณอ้ำ จากยายจ๋า ขอบคุณพี่ดวงนะคะ เดี๋ยวน้องไปหา แต่ตอนนี้หน้าจอของน้องคือเมื่อกี้ เมื่อกี้มันดีดออกไปใช่ไหม แล้วเข้ามาใหม่ มันจับเวลาใหม่นะทุกคน ทิพย์คิดว่าตอนนี้น่าจะได้สิบกว่านาทีแล้ว แต่ว่าหน้าจอของทิพย์คือเก้านาที มันนับเวลาใหม่ ที่เข้ามารอบสองเนาะ คลิปช็อตครับของพี่ถูกเหลือง นี่แหละของน้องก็ช็อตนี่แหละค่ะ เขาแจ้งมาบอกว่าสั้น เขาบอกว่าสั้น <laughs> สั้นนี่ก็คงจะเป็นช็อตเนาะ เขาบอกว่าสั้น <laughs> ติดลิขสิทธิ์เหรอพี่อานนท์ ติดลิขสิทธิ์เหรอพี่อานนท์ น้องมณีถาม อันนี้ถือว่าเราแชร์ประสบการณ์เนาะทุกคนเนาะ แล้วก็เผื่อใครเจอก็จะได้เอาไปปรับใช้กับตัวเอง แต่ว่าของทิพย์เนี่ยเพิ่งเคยเจอเมลแจ้งแบบนี้ แต่ว่าทิพย์ยังไม่ได้ไปดูละเอียด แล้วก็ยังหาไม่เจอ เดี๋ยวลงลงไลฟ์เสร็จทิพย์จะไปหาดูนะคะ หาดูตามที่พี่ๆเพื่อนๆน้องๆบอกว่าลำโพงหนึ่ง แล้วก็ไปไล่ดูว่าไหนปิดเสียงเนาะ สวัสดีจ้าบานี เดี๋ยวทิพย์จะมาอัปเดตนะว่าทิพย์จะหาเจอไหมนะคะทุกคน น้องชันแลมจากแม่อลิสขอบคุณค่ะ คุณอานนท์จากคุณกาซาเลิฟสี่สิบสองจากแม่อลิสขอบคุณค่ะ คุณวินัยเสิร์ฟเอ่อน้ำแข็งใสเนาะว่าไม่ไอติมหรอก แต่ว่าถ้วยคือไอติม <laughs> ส่วนตัวถ้าหนูผิดลบเลยดีกว่ามันจะสะสมโอเค ได้ค่ะ พี่จะไปหาดูเพราะว่าเราทำใหม่ได้เนาะเราทำใหม่ได้หนึ่งมันสั้นอะมันสั้นมันสั้นๆ เดี๋ยวไปหาให้เจอสำคัญต้องหาให้เจอก่อนเลิฟสี่สิบสี่ครับน้องวราลักษณ์จากแม่อลิสสวัสดีค่ะคุณยายอลิสจากน้องมานีน้องมานีจากลุงกันค่ะเขาบอกว่ามีความเสี่ยงสร้างลายสร้างลายไม่ได้สร้างไม่ได้ลาย <laughs> เดี๋ยวน้องไปล่างไล่ดูแล้วน้องจะมาอัปเดตนะคะ ว่านางจะตัดสินใจแก้ไขปัญหายังไงเนาะอันนี้คือแบบด้วยความตื่นเต้น ยังหาไม่เจอว่าแล้วต้องอ่านทักทายค่ะ คุณบนดอยสวัสดีค่ะจากแม่อลิสน้องมานีจากพี่กาซ่าค่ะยายอลิสครับจากลุงกัน น้องมานีจากแม่อลิสมันไม่ได้มีผลกับช่องเราถ้าลบแต่ถ้าไม่ลบอันตรายโอเค ได้ เดี๋ยวพี่จะส่งข่าวมื้อแลงนี่แหละที่ไปบ้านน้องนี่แหละ ว่าพี่ทำยังไงพี่เจอไหมเนาะ <laughs> ถ้าไม่เจอมาช่วยหาหน่อยนะ ลุงกันสวัสดีครับ จากพี่นนท์ค่ะ แม่บูนครับ ยายบูนจากลุงกันค่ะ คุณปริยนุชสวัสดีครับ จากลุงกัน ลุงกันครับ จากยายแหวงค่ะ พี่อนุสรณ์สี่สิบหกขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณพี่พี่อนุสรณ์ทำนาตลอดปีเลยไหม เป็นนาปังหรือว่าอะไรคะ เมื่อเช้าน้องก็เห็นนาเนาะ มีมีน้ำเต็มเลยอะ ลุงโดดเลยครับ <laughs> พ่อบ้านขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อบ้านค่ะ คุณอานนท์สวัสดีครับ จากลุงกันค่ะ แต่แดงนี้นี้พี่ไม่รู้ อ๋อ ของน้องไม่รู้แดงเหลืองน้องยังหาไม่เจอเลย ความหมายของเขาคืออะไรน้องอ่านเมลนิดนึงนะคะ แต่น้องไปเปิดดูแล้วน้องยังหาไม่เจอเนาะ <laughs> ทุกคนให้นางหาเจอ ให้นางหาให้เจอเอาอย่างนี้ดีกว่า คุณดวงสวัสดีค่ะ มันมีตรงไหนที่แบบเป็นทางลัดแล้วแจ้งไหมแจ้งไหมทุกคน หรือว่าไม่มีทางลัดต้องเข้าไปดูแบบที่มันเป็นสั้นแบบเป็นปื้ดเลยไหมของเรา อันนั้นใช่ไหมคะ มันมีทางลัดไหม หรือว่ามันไม่มีทางลัดหรอกเธอ เธอต้องไปเข้าไปตรงช็อตแล้วก็ไปเปิดดูเอา มันจะขึ้นที่มุมแค่นั้นใช่ไหมคะ มันไม่มีทางลัดแบบว่าเข้าไประบุว่าค้นหาหรือว่ามันมีอะไรที่แจ้งเตือนแดงๆให้เรากดเข้าไปดูไหม มันมีอย่างนั้นหรือเปล่าคะ <laughs> ใครมีวิธีลัด ทิพย์ยังหาไม่เจอไงเรื่องของเรื่องคุณอ้ำสวัสดีครับ คุณยายอลิสครับ จากพี่นนท์คุณกายายอลิสจากพ่อบ้านค่ะ พ่อบ้านเจ้าของแมวเหมียว พ่อบ้านกับคุณกาซ่าเจ้าของแมวเหมียวผู้น่ารักเนาะ ยายอลิสจากคุณอนุสรณ์ค่ะ คุณอนุสรณ์จากแม่อลิสค่ะ คุณนนท์คุณเบน คุณอนุสรณ์นาปังชะแลม อ๋อ ทิพย์นึกว่า อ้าวคือก่อนแรกๆที่ทิพย์เคยเห็นคลิปพี่อนุสรณ์ก็เป็นทุ่งนาแบบนี้แหละพี่ ทิพย์ก็เลยคิดว่าพี่อนุสรณ์ทำนาตลอดเวลาทำไมข้าวงามตลอดเวลา <laughs> ยายแหวงสวัสดีครับ จากลุงกันค่ะอ่าสวัสดีครับ คุณอานนท์จากพี่อนุสรณ์ถ้าติดลิขสิทธิ์แก้ต้องแก้นะคะพี่แต่เป็นส่วนตัวก่อนแล้วค่อยแก้ลิขสิทธิ์แล้วค่อยปล่อยเป็นสาธารณะอย่าปล่อยไว้เด้อพี่จะไปหาให้เจอก่อนแล้วพี่จะพี่จะบอกน้อง พี่จะถามอีกทีนะคะ ผู้มีประสบการณ์รอช่วยทิพย์หน่อยนะทิพย์เจอใครทิพย์ก็จะถามแล้วทีนี้เมื่อทิพย์เจอปัญหาเนาะทิพย์ทำเองไม่เป็นนะทุกคน <laughs> ทิพย์ย่าน สวัสดีครับคุณดวงจากคุณอนุสรณ์ค่ะ คุณดวงสวัสดีค่ะ แคปตรงนี้ไว้ก่อน เพราะว่าหลายๆเม้นไปแล้วนางจะลืม การแก้ปัญหาของนางคือนางจะต้องแคปไว้อ่าน แล้วก็ไปทวนว่าน้องเขาหมายถึงอะไร คุณทนายสา สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะพี่ทิพย์พี่แทนจากออนวิวค่ะ อุ้ยคนรู้จักผมเพียบเลย ยินดีต้อนรับค่ะทนายสา สวัสดีค่ะน้องทิพย์ทุกคน พี่ออสมาส่งกำลังใจให้ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง ครอบครัวมีความสุขนะคะ เอ่อ น้องสาวคนสวย ขอบคุณพี่ออสนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องกรณ์ที่อยู่บนหลังคาพี่ทิพย์ด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณน้องกรณ์ ขอบคุณกรออนทุกบ้าน ทนายสาบอกว่าถอยดีกว่า ถอยทำไมเล่นด้วยกันก่อนค่ะ <laughs> ทิพย์กว่าจะขึ้นได้นะเนี่ยทุกคนจ๋า นางพยายามมากที่จะมานั่งหน้าไลฟ์เนาะ ไม่มาไม่ได้ นางต้องมา ทนายสาค่ะ จากแม่อลิสค่ะ เอ่อ ไม่ไม่หลังบ้านอย่างเดียวน้องดูว่าเวลาที่เขาเตือนมา เวลาที่เขาเตือนมาแล้วไปหาน้อง มันจะมีเวลาแจ้งใช่ไหมคะ พี่พี่อานนท์ ใช่ไหม มันจะมีเวลาแจ้ง เดี๋ยวน้องไปดูในเมลอีกทีค่ะ มันจะเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด หรือเปล่า อันเมื่อวานหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูอีกทีนะคะ จำไม่ได้แล้ว จำเมลไม่ได้แล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณข้อมูลจากจากพี่ๆน้องๆทุกคน เดี๋ยวที่ไปที่ไปหาอีกที น้องทิพย์ได้ทานข้าวเที่ยงหรือยังค่ะพี่ออส น้องจะทานข้าวเที่ยงตอนตอนประมาณลงไลฟ์นี่แหละ น้องน้องจะหาอะไรทานหิว พี่ออสค่ะ จากน้องออน น้องออน จากแม่อลิส พี่ออส สวัสดีค่ะ จากคุณอ้ำ น้องออน น้องรัก จากพี่ออสค่ะ ยายอลิส สวัสดีครับ จากทนายสาค่ะ ยายอลิส คุณออน love love จากคุณอ้ำค่ะ น้องอ้ำ love love จากพี่ออส สวัสดีค่ะพี่ออส จากพี่ดวง น้องออนครับ คุณอ้ำค่ะ คุณอ้ำ จากแม่อลิสค่ะ ยายอลิสค่ะ พี่ออส คุณอานนท์ สวัสดีค่ะ ออนบิวตี้ จากพี่ดวงค่ะ พี่ออส สวัสดีครับ จากพี่อานนท์ <laughs> คันแล้ว คันเหาแล้วทุกคน <laughs> ยึกยือมากเนาะ คุณอนุสรณ์ค่ะ สวัสดีคุณปราณี จากแม่อลิส สวัสดียายอลิส สวัสดีค่ะพี่ดวง จากน้องมานีค่ะ น้องออน จากลุงกัน น้องคณิธาเลิฟห้าสิบขอบคุณหลายๆจ้า พี่อานนท์หัวเราะอัก <laughs> คันเหา คือด้วยความเป็นกังวล อันนี้ อันนี้อย่างเงี้ย น้องเป็นอย่างนี้นะ คือนะถ้านางอยู่คนเดียวนางจะเสียเส้นมากเลยนะทุกคน พี่ชะแลมคณิธาพี่ทิพย์ขอบคุณน้อง ขอบคุณที่แวะมาทักทายเด้อเอ่อน้องแทนคุณจากแม่อลิส พี่พี่นนท์ใครอ่ะ พี่นนท์ใครอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เอาไปปฏิปต่อเด้อบัดทีนี้ ลุงกันจากพี่ออสค่ะ พี่ออสจากน้องมานี พี่ออสจากลุงกัน พี่ออนจากน้องมานี น้องมานีสวัสดีจ้าจากพี่ออส อ่าสู้ๆน้อง <laughs> ให้กำลังใจให้น้องหาเจอ แล้วก็ค่อยไปว่ากัน step ต่อไปนะ อันดับแรกคือเธอหาให้เจอก่อน ใช่ไหม เจดวงค่ะ จากออนบิวสวัสดีทุกท่านค่ะเบาเอ ขอบคุณหลายๆน้อง ขอบคุณสติกเกอร์จากเบาแอเดอร์ เยแหวงจากแม่อลิส สวัสดีค่ะลุงกันจากน้องมานีฮ่าฮ่า thank you <laughs> thank you น้องน้องแอ เจติ๊กพาแซบทักทายจากยายแหวงมานี่อย่าพิมพ์ผิดนะบอกพี่ออนด้วย <laughs> อันใดบอเอสวัสดีค่ะ จากแม่อลิสคณิธาจากพี่ออน พี่นุชาสวยงามทุกวันเลยนะ ขอบคุณพี่นุชาค่ะ พี่ยุพิน เย้เอาลาซานญ่ามาส่งน้องบอก ขอบคุณหลาย ๆ นะคะ ขอบคุณพี่ยุพินเจ้าของเมืองหิมะเนาะ Frozen Frozen พี่ออนค่ะ จากน้องคณิษฐา ขอบคุณทุกคนเด้อเริ่ม ห้าสิบหก สู้ๆน้องพี่สติ๊กขอบคุณหลาย ๆ จ้ะ เดี๋ยวถ้าทิพหาไม่เจอหรือว่าทิพทำตรงไหนยังไม่กล้าทำที่จะไปตามหาถามบุคคลที่อยู่ในนี้ทุกคนเด้อทุกคนเด้อ เพราะทิพคิดว่าน่าจะนึกภาพเหตุการณ์ตามที่ที่ทิพถามได้ แล้วก็น่าจะช่วยทิพได้นะ ทิพมั่นใจ ทิพเฮ็ดคนเดียวบ่ได้แท้จ้ะทิพย้านเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกทิพย้าน <laughs> อานนท์ครับจากยายแวง น้องแอร์ได้ยังกินข้าวล่ะ น้องทิพย์จากพี่ยุพิน สวัสดีค่ะแม่ยุพินจากน้องมานียายยุพินจากแม่อาลิทักทายทุกคนนะคะ จากพี่ยุพินค่ะ สวัสดีบ่าวเอจากพี่ดวง พี่เว้งจากน้องมานีค่ะ พัทลาธรทักทายนะคะ พัทลาธรเที่ยงธรรม ถ้าเป็นพระขอนมัสการนะคะ ถ้าเป็นสามัญชนธรรมดาสวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับค่ะ พี่ยุพินจากพี่นนท์สวัสดีพี่ยุพิน คณิษฐาครับจากลุงกันพี่แหวง สวัสดีค่ะจากน้องมานี เงินออกเดี๋ยวสิมาต่ออายุสมาชิกให้ได้ <laughs> เอ้พี่ทิพย์ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆจ้ะมีการบอกไว้ก่อน สวัสดีค่ะบ่าวเอจากน้องมานีบ่าวเอสวัสดีครับ จากลุงกัน นี่ไง พี่หมอจีนาย <laughs> เดี๋ยวทิพย์จะไปตาม